เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 23 สิงหาคม 2564 ประชาชนได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปแล้วนำมาลงในแอปพลิเคชัน TikTok โดยจะเห็นรถจักรยานยนต์ขับขี่ด้วยความเร็วมีคนขี่เป็นสายซิ่งวัยโจ๋อายุน่าจะไม่เกิน 20 ปีในลักษณะนอนขี่ท่ามกลางรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาดูน่าหวาดเสียวผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุพบถนนสุขุมวิทชลบุรีฝั่งตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีในตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีถนนเส้นนี้มีรถสัญจรเป็นจำนวนมากสอบถามนายพิชิตคนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเห็นเหตุการณ์บอกว่าการขี่รถแบบนี้สร้างความหวาดเสียวให้กับชาวบ้านที่ร่วมใช้รถใช้ถนนรถจักรยานยนต์นั้นนอนขี่ใช้ระยะทางไม่ต่ำกว่า 10 กิโลเมตรขณะเดียวกันนายสนธยาสังทองเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้เผยว่าจากที่ดูคลิปแล้วอันตรายมากฝากเตือนนักซิ่งหรือเด็กแว้นทั้งหลายขับขี่รถควรใช้ความระมัดระวังเพราะว่าเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เอ้ยคันหนึ่งมันยกล้อจากนี่ไปนู่นน่ะ
อ๋อพี่เห็นเหตุการณ์ด้วยเหรอ
เห็น
อ๋อ
คนแรกที่เปิดให้ดูน่ะ
อ๋อมากี่คนครับ
มันจะมาสองคันไล่คันหนึ่งข้างหน้าแต่คันข้างหน้ายกล้อยาวไปนู่นน่ะถึงใต้สะพานนู่นน่ะ
ครับ โอ้โหงี้มันก็ข้ามตำบลเลยเนี่ย
เออ
บิ๊กไบค์อ่ะบิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์อ่ะ
อ๋อมีบิ๊กไบค์ด้วยเหรอครับ
บิ๊กไบค์เออมี
อ๋อคือขับแข่งกันมาแบบหวาดเสียวอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ พี่คิดว่าขับรถเงี้ยมันอันตรายป่ะครับ
ครับมันอันตรายมากเลยครับสำหรับน้องๆนะครับ อย่าได้ทำอย่างนี้นะครับผม ครับ
อ๋อเส้นนี้ชนกันบ่อยไหมครับ
ก็มีอยู่เรื่อยนะครับอันตรายครับอย่าทำอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋ออันตรายกับคนสัญจรไปมาด้วยนะ
ครับผมครับครับ
โอเค
ค่อนข้างหวาดเสียวครับแล้วก็มันอันตรายนะครับถ้าเกิดอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยนะครับไม่ได้ตัวเองบาดเจ็บอย่างเดียวนะครับอยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยไว้ด้วยครับเป็นหลักนะครับ
ครับ ถนนเส้นนี้ชนกันบ่อยไหมครับ
ก็ ถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครับถึงขั้นเสียชีวิตก็มีนะครับบริเวณใต้สะพานลอย
ครับ
เสียชีวิตก็มีครับตามระดับห้วยกะปิ แล้วก็เส้นนี้รถมันเยอะนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆเด็กแว้นนะครับก็ อย่าคึกคะนองนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักแล้วกันนะครับ